ดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
ไอ
น้องอะไรนะคะ
ไอ มีอาการยังไงจ๊ะ
ไอซ์
เอ่อเมื่อเช้าเจ็บคอนิดหน่อยค่ะแต่ว่าตอนนี้หายแล้ว
อ้าวเหรอ
อ้าวตอนนี้หายแล้ว
มันเป็นเหมือนแบบว่า เสียง
ใช้เสียงเยอะ
ไม่ค่อยมีอะค่ะเหมือนแบบเหมือนนอนแอร์เย็นแล้วเหมือนแอร์เข้าปากอะค่ะแล้วมันก็เลยแบบ
อ๋อ อ๋ออืม แล้วมีน้ำมูกอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไอก็ไม่ไอเนาะ
ไม่ไอค่ะ
เดี๋ยวหมอดูคอนิดนึงนะครับ อ่า ก็ไม่คอไม่แดงเลยไม่ต้องทำอะไรนะมีอาการอื่นไหมครับหูอื้อ
ไม่มีค่ะ
เสมหะไอไม่มี ปวดท้องท้องเสียไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
สุขภาพจิตแข็งแรงสุขภาพจิตเรียบร้อยดี
เรียบร้อยดีค่ะ
งั้นให้ ยาเผื่อไว้แล้วกันเนาะถ้ามีเสียงแหบหรืออะไรก็ทานยาแล้วกันนะ
ค่ะ
หรือว่าเอายาอมไปเผื่อไว้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
แต่ดูคอไม่มีอักเสบอะไรนะสบายใจได้ไม่ต้องไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะอะไรแล้วก็ก็พักผ่อนแล้วทานน้ำเยอะๆนะครับจ้ะโอเคจ้ะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ